มาแล้วครับผมสำหรับตัวของธาตุสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวของเซนิสึนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่งทุกตัวแล้วก็ OP หมดเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันนะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป Summoner ออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ตัวของ เซนิสึเนี่ยเป็นตัวที่ เก่งทุกธาตุอันนี้พูดเลยพูดก่อนเลยครับแล้วก็คะแนนเต็ม10ผมให้10ทุกตัวนะครับเก่งมากนะผมอ่ะเริ่มต้นที่ตัวของธาตุไฟกันก่อนละกันนะครับ ธาตุไฟ skill ที่1ของน้องนะครับผมก็คือเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสเกราะแตกเนี่ย2 turn นะครับ skill เนี้ยจะแรงตามความเร็วของเรานะครับนี่ตีแบบนี้มับทีจ้ายิ่งเร็วยิ่งแรงนะผมประมาณนี้ เกราะแตกได้ครับเฟี้ยวฟ้าวนะครับ แล้วก็ skill ที่2ของธาตุไฟครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะลดเกจของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกจของศัตรูเหลือ0นะครับผมก็จะเป็นการเหมือนตีแรงขึ้นอีก 50% นะครับ ก็ตี2ครั้งแบบนี้ปึ้งปึ้ง ลดเกจได้แล้วก็ถ้าเกจของศัตรูเหลือ0ก็จะเป็นการทำ damage แรงขึ้นถึง 50% นะครับเก่งมากๆนะ แล้วก็ skill ติดตัวของน้องนะครับผมได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับนอกจากนี้ครับผมหากมีพรรคพวกติดเอฟเฟกต์อัมพาตอยู่นะครับผม เมื่อตัวของเราเองไปโจมตีศัตรูนะครับ damage จะแรงขึ้นถึง 50% นะครับเก่งมากนะคือเพื่อนเราติด stun นะครับติด stun ปั๊บเนี่ยเวลาเราไปตีศัตรูเนี่ยแรงขึ้นถึง 50% นะครับ แล้วก็ skill ที่4 skill ที่4เนี่ยจะเหมือนกันทั้ง5ธาตุเลยนะอธิบายครั้งเดียวนะครับ skill ที่4ครับการโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีได้เปรียบเชิงธาตุนะครับแล้วก็ความเสียหายเนี่ยจะไม่สนใจในเรื่องของการต่อต้านความตายนะครับก็คือตีทะลุในเรื่องของการต่อต้านความตายเข้าไปเลยนั่นเองครับหากในกรณีที่ศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยก็คือเป็น one hit kill ได้นะครับผม และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผม skill เนี้ยจะใช้ได้เพียงแค่2ครั้งในการต่อสู้เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถใช้ได้มากกว่า2ครั้งแล้วนั่นเองใช้ไปปั๊บคือจบเวลาใช้ต้องคิดดีๆนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าใช้ skill ที่4เนี่ยตัวของเกจตัวของน้องเองอ่ะจะเพิ่มขึ้นถึง 50% ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาพลิกเกมมาแพงเกมได้เยอะนะครับส่วนตัวของ rune เนี่ยผมว่าไม่มีอะไรเหมาะกับ rune เท่ากับ Extra Turn อีกแล้วนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่แบบเกิดมาเพื่อ Extra Turn เลยโดยตรงนะครับก็แนะนำเป็น Extra Turn นะครับแล้วก็เป็น Will นะครับประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็ส่วนตัวของ Artifact ผมว่า Additional Buy ตามค่า speed เนี่ย คือโดดเด่นสุดๆคือตีทีน่าจะเจ็บมากๆนั่นเองนะครับการใช้งานนะครับผมของ5ธาตุเลยนะอันนี้พูดภาพรวมแล้วกันเหมาะกับการตีคนอย่างแรงนะครับผมคอนเทนต์ฟาร์มผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยแบบโดดเด่นสักเท่าไหร่ตีคนเนี่ยครบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับธาตุน้ำนะครับผม skill ที่ 2 ของธาตุน้ำนะครับผมเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวน้องเองเป็นเวลา2 turn จากนั้นก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายก่อน 1 ตัว แล้วก็จะเป็นการโจมตีอีกสุ่มอีก 5 ครั้งครับผม skill เนี้ยจะแรงตามความเร็วของเรายิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนะครับแล้วก็มีโอกาสอีก 30% นะครับที่ทำให้เกิด crit stun ได้นะครับผมเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งแบบนี้โคตรที่ นี่ไหม ตีก่อน ตีตัวที่เราเลือกก่อน 1 ตัวนะครับ และอีก 5 ตัวจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวของน้องนะครับผมได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับ การอัมพาตแบบอัมพาตก็คือพวก stun หลับแช่แข็งอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ทุกครั้งนะครับผมที่ตัวของน้องนะครับผมเหมือนคล้ายๆกับว่า ทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตอยู่เกจของตัวน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25%ถ้าศัตรูตัวไหนติด stun หรือแช่แข็งหรือหลับอะไรก็ตามนะครับเวลาไปตีเนี่ยเกจจะเพิ่มขึ้น 25%ผมมองว่าธาตุน้ำเนี่ยเป็นตัวที่โกงนะเป็นแบบ เป็นธาตุที่โกงนะเพราะว่า skill 2อ่ะมันสามารถที่จะ stun ของมันเองได้ใช่ไหมแล้วแบบพอ stun เสร็จปั๊บเนี่ยมันได้เกจคือมันจะแทบจะวนเกจไวมากๆอ่ะแล้วมันจะเป็นการ spam stun เรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวนี้ผมว่า Extra Turn เหมาะมากๆ Extra Turn หรือไม่ก็ rune damage จะเหมาะหน่อยนะครับผมแล้วก็วิวนั่นเองครับ Artifact Additional Buy ตามค่า speed เลยนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปครับผมธาตุลมนะครับผม skill ที่2ครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวน้องเนี่ย2 turn นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวตัวที่เราเลือกก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบสุ่มอีก5ครั้ง skill นี้แรงตามความเร็วของเรานะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเกิด crit stun ด้วยนั่นเองครับประมาณนี้โคตรเท่นะฮะ แล้วก็ skill ติดตัวครับผมได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อตนได้รับความเสียหายถึงขั้นแบบทำให้เราแบบตุยเย่ได้นะผมความเสียหายนั้นจะกลายเป็นโมฆะนะครับผมสมมติว่าผมตีแบบ100,000เงี้ยปึ้งน้องตายแน่ๆครับไอ้ skill ไอ้ damage 100,000ที่มาเข้ากับน้องเนี่ยคือหายไปเลยนะเว้ยทุกคนแบบโมฆะนะฮะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยจะเป็นการฟื้น HP เนี่ย 50% นะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างในเรื่องของ buff ดาบให้ตัวมันเองเนี่ย2 turn ได้ด้วยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาพลิกแพลงได้ดีนะครับผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับ moment ของการเล่นคอนเทนต์ Guild War กับ Sig War มากๆเลยนะครับส่วนตัวของ Arena กับ RTA เนี่ยอาจจะต้องหยิบเฉพาะเคสนั่นเองนะครับ rune ที่แนะนำนะครับผมแนะนำนะครับ Extra Turn No 1 Extra Turn View Artifact Additional Buy ตามค่า speed นั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปธาตุแสงนะครับผมธาตุแสง skill 2ครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับมีโอกาสที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับลดเกจนะแล้วก็ลดเกจของศัตรูได้นะครับถ้าเกจของศัตรูเหลือศูนย์นะครับก็จะเป็นการแบบตีแรงขึ้นถึง 50% นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม skill ที่3ครับผมได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อพรรคพวกที่ตัวของน้องเองอ่ะ แบบติดเอฟเฟกต์อัมพาตอยู่นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มเกจให้กับตัวที่มันติดเอฟเฟกต์อัมพาตเนี่ย 50% นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า skill มันอธิบายประมาณนี้หรือเปล่านะครับแบบเพิ่มเกจให้ตัวที่มันติดอัมพาตนะครับ 50% นะครับผม ประมาณนั้น ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอธิบายถูกหรือผิดยังไงบ้างนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ก็ rune ที่แนะนำผมว่า Extra Turn Extra Turn อยู่แล้วนะผม Extra Turn กับ Additional Bind ตามค่า speed นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะสุดท้ายครับธาตุมืดตัวโคตร OP ครับผมนี่คือเก่งที่สุดในตระกูลธาตุทั้ง 5 ธาตุแล้วนั่นเองครับ skill ที่ 2 ของน้องครับเป็นการเพิ่มความเร็วเนี่ยในการโจมตีให้น้องเนี่ย2 turn จากนั้นก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมาย 1 ครั้งก่อน แล้วก็เป็นการโจมตีแบบสุ่มอีก 5 ครั้ง การโจมตีเนี่ยแรงตามความเร็วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือ skill เนี้ยสามารถทำให้เกิด crit stun ได้นั่นเองครับเป็นแบบนี้ตีตัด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 แบบนี้ครับผมเก่งมากนะผมทีนี้ไคลแม็กของน้องคือ skill ติดตัวครับทุกคนได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับนอกจากนี้ครับความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูจะเพิ่มขึ้นตามอัตราติด critical ของเราแนะนำทำเป็น cri rate 100นะครับผมหากโจมตีติด critical นะครับน้องก็จะเป็นการแปะในเรื่องของ buff พิษเป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับก็ทุกการโจมตีของน้องเนี่ยคือสามารถแปะพิษได้อะทุกคนคิดง่ายๆแค่นั้นนะสมมติจินตนาการว่า skill ที่2เนี่ยโจมตีเป้าเดี่ยวเนี่ย5ครั้งเลยนะครับผมแล้วแปะพิษติดเลยนะพิษเนี่ยมันจะดอดพิษเนี่ย1พิษเท่ากับ 5%ของเลือดนะลองเอา 5%นะคูณ 5 ไปดู 35% เลยทุกคนเยอะนะคือมันแบบลดเลือดแต่ละทีเนี่ยคือเป็นหลอดเลยนะเว้ยคือมันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ผม Additional Bind ตามค่า speed แล้วก็ Extra Turn ได้เลยนะครับผมในตัวของเซนิสึนะไม่มีอะไรนอกจากพูดคำว่าโคตรเก่งเก่งทุกตัวไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับผมแต่ว่าคอนเทนต์ฟาร์มอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนทางเกมแบบรักมันมากๆอะไรประมาณนี้ก็เก่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวช่องไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของเซนนิสึนะครับผมเซนอิสึนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับ